สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรามีผลิตภัณฑ์ค่ะ สุดพิเศษค่ะที่จะช่วยให้พืชของคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเจริญเติบโตได้อย่างแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีที่สุดค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะวายอค่ะ เกษตรกรค่ะทุกท่านที่ตอบรับค่ะ กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ นั่นก็คือชฎาเทพโกโกและชฎาเทพโดโดค่ะ เรียกว่าออกไปไม่นานค่ะ แต่กระแสตอบรับดีมากๆค่ะ เรียกว่ากล้าท้าลองเอาไปใช้กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับตัวชฎาเทพโกโกค่ะ แล้วก็ตัวชฎาเทพโดโดค่ะฝาสีเขียวและฝาสีแดงของเรานะคะ เรียกว่าเป็นสารสกัดค่ะ อัดแน่นค่ะ import กันมาเลยค่ะเกรดพรีเมียมนะคะ จากประเทศสเปนนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะคุณสมบัติของเขาจะเป็นยังไงอย่าเสียเวลามาฟังกันเลยค่ะสำหรับตัวชฎาเทพโกโกนะคะ ขวดนี้ค่ะเขามีในเรื่องของคุณสมบัติค่ะที่จะเป็นอัศวินค่ะ ผู้พิทักษ์ค่ะ ที่จะมาสร้างค่ะในเรื่องของเกาะนะคะ เป็นเกาะเป็นกำแพงค่ะ ให้กับพืชที่ท่านปลูกนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยค่ะในเรื่องของอะไรบ้าง ช่วยในเรื่องของการทำให้พืชค่ะ เจริญเติบโต ใบเขียว สมบูรณ์ แตกยอดดี แตกกิ่งดี ฟื้นฟูต้นโทรมหลังจากทำการเก็บเกี่ยวค่ะ ลดปัญหาขาดในเรื่องของธาตุอาหารค่ะ ป้องกันโรคแมลงศัตรูพืช เรียกว่าครบจบอยู่ในนี้เรียบร้อยเลยแล้วที่สำคัญ ใครมีปัญหาเรื่องดินค่ะนำชฎาเทพโกโก้ฝาสีเขียวค่ะ ไปทำการฉีดที่ดินกันได้เลยค่ะ ส่วนช่วงนี้ค่ะเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการติดดอก เน้นในเรื่องของการติดผลผลิตค่ะ ฝากกันเอาไว้ค่ะกับชฎาเทพโดโดฝาสีแดงนั่นเองค่ะ ขวดนี้ค่ะเขาจะเป็นผู้คุ้มครองค่ะ ช่วยเสริมช่วยเตรียมความพร้อมในเรื่องของการติดดอกให้กับพืชของเราค่ะ เพราะว่าเขามีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองค่ะ และเพิ่มสารสกัดค่ะ จากสาหร่ายทะเลค่ะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นค่ะ ในเรื่องของการติดดอกให้กับพืชที่เราปลูก หากพืชที่เราปลูกค่ะไม่เคยติดดอกเลย เขาก็จะมาช่วยค่ะทำให้ติดดอกดี หรือติดดอกอยู่แล้ว แต่มีปัญหาในเรื่องของดอกหลุดร่วงค่ะขั้วไม่เหนียวค่ะ เขาก็จะมาช่วยทำให้ขั้วเหนียวขึ้น ลดการหลุดร่วงของตัวดอก ช่วยทำให้ช่อดอกยาวขึ้น หรือติดผลผลิตอยู่แล้วค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผลผลิตค่ะ ลูกใหญ่ได้น้ำหนัก เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาตินั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกว่าคุณสมบัติค่ะ ทั้งฝาสีเขียวค่ะชฎาเทพโกโก้ฝาสีแดงชฎาเทพโดโดค่ะ อัดแน่นมากๆ ขอย้ำกันเลยนะคะ สินค้าของเราค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าค่ะ คุณภาพมาตรฐานค่ะ ระดับโลกมาจากประเทศสเปน ดังนั้นขอย้ำเลยค่ะว่าเกษตรกรที่รับชมอยู่ตอนนี้ อย่าไปลุ้น อย่าไปเสี่ยงนะคะ กับผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาด เพราะเราไม่รู้ว่าเราเอามาฉีดแล้วค่ะ พืชที่เราปลูกมันจะเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะแหมผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์เราค่ะเป็นตัวเลือกค่ะที่ยอดเยี่ยมค่ะให้กับเกษตรกรและผู้ปลูกพืชค่ะ ไม่ว่าท่านจะปลูกข้าว ปลูกพืชไร่ ปลูกผลไม้นะคะ ปลูกปาล์มปลูกยางพาราค่ะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับผักสวนครัวค่ะ วันนี้ค่ะเชอรี่จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มาให้กับทุกท่านจ้า โอ้เรียกว่าชฎาเทพ2ขวดสินค้าเกรดพรีเมียมมาตรฐานระดับโลก อยากทราบโปรกันแล้วใช่ไหมว่าวันนี้มีโปรอะไรค่ะ ไม่ให้เสียเวลาค่ะ วันนี้ค่ะกล้าท้าลองนะคะชฎาเทพค่ะ จัดโปรพิเศษกันไปเลยค่ะชฎาเทพโกโก้ค่ะอยู่ที่ 1 ขวดชฎาเทพโดโด 1 ขวดค่ะ จากราคาปกติ 2,380 บาท วันนี้ลดเหลือเพียง 999 บาท แต่ยังไม่พอค่ะ พิเศษกันไปเลยค่ะสำหรับใครที่สั่งซื้อชฎาเทพ วันนี้ตอนนี้ค่ะ รับสิทธิ์แลกซื้อกันไปเลยถังฉีดอัจฉริยะ 18 ลิตรค่ะ เป็นถังฉีด 2 ระบบค่ะ ในราคาเพียง 1,590 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ ในราคา 1,590 บาท จากราคาปกติของถังเนี่ยอยู่ที่ 2,900 นะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดสิทธิ์ค่ะ อยู่แค่เพียง 20 สายแรกต่อวันเท่านั้นนะจ๊ะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ค่ะ ต้องรีบจัดกันแล้วนะคะ ห้ามช้าห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าถ้าช้าไปนะคะ ทุกคนนะ ท่านอาจจะพลาดนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวเราค่ะ จะมีขึ้นเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะนะ หรือว่าใครจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างของเชอรี่ค่ะแหมรูปโฉมรูปลักษณ์ของเขานี่ค่ะ คือถังฉีดอัจฉริยะของเรานะคะนะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะ 18 ลิตร วิธีการใช้ง่ายมากๆค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ หลังจากที่ท่านนะคะ ได้รับถังฉีดไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนใช้งานค่ะ แนะนำนะคะให้ทำการนะ ชาร์จไฟซะก่อนนะคะ ชาร์จไฟก่อนนะทุกคนนี่ค่ะสำหรับช่องนี้นะคะ เห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูนะ คือช่องนี้ค่ะนะ ช่องตรงนี้ค่ะนี่นะ อันนี้ที่เห็นเป็นฝาแบบนี้นะคะ จะเป็นที่สำหรับเสียบสายไฟนั่นเองนะคะ ก็สามารถทำการชาร์จกับไฟบ้านได้เลยค่ะนะ ในระหว่างที่ทำการชาร์จแบตค่ะ ให้คุณผู้ชมค่ะทำการปิดสวิตช์นะคะนะปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ เวลาที่ชาร์จค่ะ ไฟเขาจะขึ้นเป็นสีแดงนะคะ แล้วถ้าเกิดไฟเต็มค่ะ เขาจะขึ้นเป็นสีเขียวค่ะสำหรับในเรื่องของการฉีดพ่นค่ะนี่ค่ะสำหรับปุ่มหมุนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำการปรับความแรงได้ค่ะ เวลาที่เราฉีดค่ะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานค่ะ ของถังฉีดอัจฉริยะของเราค่ะ เรียกว่าเป็นพลาสติกค่ะ เกรด A ค่ะ มาตรฐานคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับการใช้งานค่ะสายนะคะ สามารถปรับระดับได้ค่ะ สามารถฉีดพ่นได้ไกลถึง 5 เมตรด้วยกันโอ้โหสุดยอดมากๆคือวันนี้คุ้มมากท่านสั่งโปรนี้ไป 999 บาทได้ไป 2 ขวดเนี่ยสามารถฉีดพ่นถึง 50 ไร่ แล้วก็แลกซื้อถังฉีดไปในราคา 1,590 บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแหมเห็นผลดีขนาดนี้นะคะ ในเรื่องของสารสกัดเกรดพรีเมียมค่ะ แล้วก็มีเกษตรกรหลายๆท่านเลยนะคะ ที่นำไปทดลองใช้แล้วค่ะ ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้กับพวกข้าวผลไม้นะคะ พืชไร่ต่างๆ นานานะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับค่ะสำหรับอัตราส่วนค่ะ วิธีการใช้กับพืชชนิดต่างๆนะคะ อันดับแรกเลยค่ะสำหรับนาข้าวค่ะจะอยู่ที่นะคะ 20 ซีซีค่ะถึง 30 ซีซีค่ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ อัตราส่วนใช้เท่ากันเลยชฎาเทพโกโกโดโดค่ะนะการฉีดพ่นครั้งที่ 1 15 วัน ครั้งที่ 2 1 เดือน ครั้งที่ 3 2 เดือนค่ะ ครั้งสุดท้ายหลังข้าวสลัดเกสรค่ะ ต่อมาค่ะเป็นในส่วนของการใช้ค่ะกับพวกพืชไร่นะคะ ก็อย่างเช่นพวกอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดนะคะ สับปะรดค่ะ อัตราส่วนชฎาเทพโกโกและชฎาเทพโดโด 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ระยะเวลาอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ตามได้เลย ต่อมาค่ะสำหรับในเรื่องของพืชชนิดต่างๆ พวกผลไม้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 20 ซีซีค่ะ ถึง 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ รวมถึงปาล์มยางด้วยนะคะ ก็ระยะเวลาค่ะตามที่หน้าจอระบุได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะนะคะสำหรับในเรื่องของการใช้กับพวกผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับค่ะชฎาเทพโกโกและชฎาเทพโดโดค่ะ อัตราส่วนอยู่ที่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะ ระยะเวลาก็ 7-10 วันค่ะ วิธีการใช้ง่ายมากๆ สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเชอรี่ก็มีรีวิวค่ะมาฝากกันนะคะ จากนี่เลยค่ะภาพมาเลยนะคะ ก็จะเป็นสวนทุเรียน ว้าวเลิศมากจ้านะคะ เป็นสวนทุเรียนค่ะจากพี่น้อยค่ะ อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็เรียกว่าช่อดอกติดดีต้นสมบูรณ์นะคะ ใบเบยก็เขียวโอ้โห ดูสิคะช่อนี่แบบอัดแน่นมากๆ สมบูรณ์มากๆนะคะ นี่เลยค่ะมาแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะดังนั้นค่ะ เกษตรกรชาวสวนค่ะที่ปลูกทุเรียนแล้วมีปัญหาช่วงนี้ค่ะ ดอกหลุดร่วงนะคะ แนะนำเลยค่ะกับการกล้าท้าลองค่ะนำตัวชฎาเทพโกโก แล้วก็ชฎาเทพโดโดของเราไปฉีดพ่นค่ะนะนี่เลยค่ะ เพราะเขาจะไปช่วยในเรื่องของการกระตุ้นนะการติดดอกขั้วเหนียวลดการหลุดร่วงดูนี่เลยค่ะ ติดแบบทั้งกิ่งนะคะ ติดแน่นมากสมบูรณ์มากนะคะ ถามหน่อยว่ามีใครให้แบบติดแน่นขนาดนี้นะคะชลี่ขอแบบท้าเลยของเรานี่แบบติดแน่นมากสมบูรณ์มากนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะสินค้าของเรานะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ สารสกัดชั้นดีค่ะ ก็จะช่วยนี่เลยค่ะในเรื่องของการปลูกพืชแบบนี้เลยนะโอ้โหติดดีมากๆ คือเรียกว่า สมบูรณ์ขนาดนี้นะคะเพราะว่าเขามีธาตุอาหารสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยอัดแน่นเลยค่ะไม่ว่าเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองกรดอะมิโนนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสาหร่ายทะเลนั่นเองค่ะก็จะช่วยส่งเสริมกันแบบนี้ดูสิคะแล้วก็ในเรื่องของดินดินก็ดีเพราะว่าเอาไปฉีดที่ดินค่ะมันก็จะทำให้ในเรื่องของการบำรุงดินดินร่วนซุยนี่โอ้โหเดี๋ยวนะเห็นแล้วแบบอิ่มเอมมากอิ่มเอมมากมีความสุขมากนะคะที่เห็นค่ะเกษตรกรของเราค่ะนำไปใช้แล้วประสบความสำเร็จแบบนี้ใครอยากประสบความสำเร็จค่ะย้ำกันให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะนะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะชฎาเทพ2ขวดสินค้าเกรดพรีเมียมมาตรฐานระดับโลกนำเข้าค่ะจากประเทศสเปนนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะจัดโปรพิเศษค่ะชฎาเทพโกโก้1ขวดชฎาเทพโดโดค่ะอีก1ขวดค่ะจากราคาปกติ 2,380 บาทค่ะวันนี้ค่ะเรามาจัดโปรในราคาเพียง 999 บาทเท่านั้นพิเศษกันไปเลยค่ะเมื่อท่านสั่งซื้อสินค้าชฎาเทพค่ะรับสิทธิ์แลกซื้อกันไปเลยค่ะทั้งฉีดอัจฉริยะ 18 ลิตรค่ะ2ระบบด้วยกันนะคะในราคาเพียง 1,590 บาทค่ะคุ้มมากๆนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแลกซื้อได้ในราคา 1,590 บาทคือจากปกติท่านต้องเสียเงินซื้อ 2,900 บาทแต่วันนี้ท่านได้ไปเลยทั้งบำรุงด้วยแล้วก็อุปกรณ์ด้วยครบชุดกันเลยค่ะแต่ต้องรีบกันหน่อยนะคะเพราะว่าจำกัดแค่เพียง 20 สายแรกต่อวันเท่านั้นค่ะสำหรับในเรื่องของช่องทางค่ะสอบถามข้อมูลหรือว่าสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ค่ะโทรเข้ามาที่เบอร์ 066-149-5599 ค่ะหรือจะเป็นทางไลน์แอดค่ะชฎาเทพทาง Facebook ค่ะเกษตรชฎาเทพกล้าท้าลองชฎาเทพ2ขวดครบจบทุกการบำรุง
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ